สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันมื้อนี้อยู่ตลาดอาม่า ธัญบุรี ปทุมธานีครับพี่น้องครับ ธัญบุรี ธัญบุรี ตอนนี้เวทีเฮาได้ 80-90% แล้วครับพี่น้องครับ พร้อมแล้ว ใกล้สิพร้อมทุกคณะทุกคณะแล้ว เอา มื้อนี้อย่าลืมให้กำลังใจเด้อพี่น้อง อยู่ตลาดอาม่าครับพี่น้องครับ อาม่า 1,000 สุข เห็นไหม คุณเอาไป อาม่า 1,000 สุข อยู่ธัญบุรีครับพี่น้องครับ พี่น้องใกล้ๆ อย่าลืมให้กำลังใจ ก่อนทีมงานเฮาสิหันอวยขึ้นทางภาคอีสานอีกรอบหนึ่ง เล่นมื้อนี้ เล่นมื้ออื่น มื้อฮือก็อวยขึ้นแล้วครับพี่น้อง วันที่ 6 อยู่ตลาดกิมซ่า กิมซ่า ก็อย่าลืมให้กำลังใจคือกัน มื้ออื่นอยู่สามห่วงครับพี่น้อง <coughs> มื้ออื่นอยู่สามห่วง สมุทรปราการ สถานที่บ่ต้องห่วงพี่น้อง กว้างดีขนาดนี้ กว้างสุดขีด สุดขีดสุดแดนมันเถอะ ถึงบทบาทของเครนทำงานแล้วพี่น้อง ยกจอ LED มีวงเดียวที่ใส่จอ LED เต็มเวทีพี่น้อง คนอยู่นี่บรรจุได้คนหมื่นคนพี่น้อง มาเลย ต้อนรับพี่น้องทางธัญบุรีใกล้ๆ มาเบิดอำเภอก็อยู่ในนี้ได้ มายาวลำเพลินแล้วล่ะพี่น้อง มาก่อน ได้ฟังลำเพลินยาวๆ จวดๆ เลย ผู้ใดมาก่อนได้ม่วนก่อน อากาศมื้อนี้ในช่วงนี้บ่แดดพี่น้อง พออยู่ พออยู่ บ่แดด บ่แดด มื้อนี้เฮาใช้เวลาอยู่นำกัน 6 ทุ่มตี 1 บ่เด้ แล้วแต่เจ้าหน้าที่เพิ่นให้เวลามา <coughs> แต่ว่าบ่หลุด 6 ทุ่มแน่นอน มาเลย
เดี๋ยวยังก็ไปเพิ่น เขาไปเบิดแล้ว อีมาจ่ายไปแล้ว อีมาจ่ายไปเบิดแล้ว
อยู่ทางหน้าเวทีเนี่ยของกินหลายพี่น้อง เพราะมันเป็นตลาด หลายหลายหลาย โอ้ เสียงอะไรตึมตำตึมตำ นี่ ด้านหน้าเลย นี่คือหน้างานพี่น้อง หน้างาน หน้างาน ตลาดอยู่ข้างหลัง พวงเพชรมาแต่ไส
ก็คือของหมาครับพ่อ
โอ้
บรรยากาศ
โอ้โห
ลาบแซ่บบ่ลาบอ่ะ
แซ่บตัวแซ่บคืออีตายนี่
เห็นบ่ครับ ไม่ได้คนก็สิหลายแล้วพ่อเนาะ
ผู้ขี้ไร่แน่ให้พุ่นแล้ว
ฮะ
ผู้ขี้ไร่แน่ให้พุ่นแล้ว
เห็นบ่
แม่นมันแซ่บหลาย
แซ่บบ่พ่อ อ๋อพ่อไปเดินเดินคือกว้างแท้มื้อเนี่ย
โอ้ยบรรจุคนได้เป็นแสนบ่เด้
เอาเบิ่งในเนาะแต่เมื่อคืนน่ะลิกกี้นึงเนาะ
แม่น <laughs> มันแล้วแต่สถานที่ สถานที่บางหม่องก็หลาย
อ๋อมื้อนี้คือ
กว้างครับวะสุดยอดวะ
อ๋ออลังการงานสร้างเนี่ย
เออ มาเลย
ถ้ามาขายเบียร์
เบียร์ร้านเบียร์
ขายเครื่องดื่ม
เอามาแรงอย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ อยู่ที่ตลาดอาม่า 1,000 สุขเด้อตลาดอาม่าครับ อยู่ธัญบุรีเขตธัญบุรี ปทุมธานีมื้อแลง มาเจ้ามายาลำเพิ่นน้ำกันมาม่วนน้ำกัน มาเอาบรรยากาศม่วนๆน้ำกันนะครับพี่น้องครับ ก่อนสิอวยขึ้นทางภาคอีสาน มาพี่น้องมา เอาโอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ที่นี่พอไหมคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ